ตอนนี้ช่อง AiiRKi Channel มีระบบผู้ติดตามรายเดือนแล้วนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มสมัครนะครับสนับสนุนแอร์กิ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับตราสัญลักษณ์เจ้าแอร์กุยหน้าชื่อนะครับเวลาคอมเมนต์บน YouTube และที่สำคัญนะครับผมแอร์กิจะทำการส่งของที่ระลึกให้เพื่อนๆทุกคนในทุกเดือนเลยนะครับผมสำหรับผู้ติดตามนะขอบคุณมากนะครับ
มาผมนักคริกเก็ตเกิดตรงโรงงานแบบนี้หันมามาไล่แน่นอน เพราะงั้น เราก็ต้องปั่นไปแบบเงาๆ เจอไปเสียอ๋อม ตัวอ๋อมวิ่งไปแล้ว อ๋อมยังไม่เข้าเครื่องคนเดียว อ้าวฮันเตอร์มาตรงนี้ปะเนี่ย น่าเจออ๋อมปะ เฮ้ยมาหาผมว่ะ ตีปิว ไม่ช่วยเลยเลย โอ้ยโดนแล้วหนึ่งที เดี๋ยว มันมาขานเรียกผมตรงนี้ ไม่เน้น เอ้ยมันหลบได้ เออ เอาบิงบิงบิง ได้ไหมเออสตันไป เสียบิงมาแล้วเสียบิงมาแล้ว ตื้อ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  ตื้อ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  Help me Help me พับไม้ เอ้ยมันรอตีอย่างยึกยัก ตื้อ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  ตรงนี้ใต้ดินแต่มันเสียบิงไปแล้ว ตื้อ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  นอกจากเสียบิงแล้วผมก็เสียลูกไอ้นี่เหมือนกันลูกคริกเก็ต ตื้อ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  ตื้อตื้อใส่กระจกมาแล้ว ตื้อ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  ตื้อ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 อ๋อตีไม่โดน เข้าไหมเข้าสามไหมเข้าสามไหมเฮลมีเออ ตื้อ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 ทางลับตรงนี้ ตื้อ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  เฮ้ยมันยังตามผมอยู่ สามไม้อีกแล้วจ้า ตื้อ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  ว่าเสกจกว่ะ เสกจกว่ะ ตื้อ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 มันตีทุกคนไปเรื่อยๆเลยว่ะ ตีไปมั่วซั่วไปหมดเลยตอนนี้ ผมวิ่งไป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 วิ่งไปมากๆวิ่งไปสุดยอด ตื้อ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  กลับมาปั่นต่อ ไอ้ลูกบอลที่เรา มันยังตามกูอยู่เหรอเนี่ย เป็นอะไรกับผม เฮ้ยปีนมาหาแล้วว่ะ เอ้ยไม่โดน เอ้ยมันไปไล่ตีทุกคนที่ปั่นเครื่อง ยังล่ากผมอยู่ไหม ยังตามกูอยู่อีก บ้าคลั่งไปแล้วเดี๋ยวนี้ ไทยก็ไม่มีสปินก็ไม่มี นี่ไปเออ เออมันมาไล่เครื่องอีกแล้ว มันต้องโซนเครื่องแล้วมันไม่โซนเครื่องมันเครื่องจุดแน่นอนเครื่องนั้นแหละ ตื้อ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 มันเป็นไรวะมาไล่ผมไม่หยุดเลยสงสัยอยากลอง อยากลองกับตัวใหม่ นะแต่ผมไม่มีอะไรให้ลองแล้วฮะหมดเกลี้ยง เอ้ยวิ่งไววิ่งไววิ่งไว บอกเลยประโยชน์ก็คือวิ่งไวเข้าเครื่องไว มาปั่นเครื่องฮะเพราะว่าเหมือน Hunter แมรี่จะโซนตรงนั้นนะ ห้องใต้ดินด้วยเจ็บทั้งห้องด้วย เราจะปั่นยาวๆนะฮะ ว่าเราไม่ปั่นตรงนี้ว่าคงไม่มีใครปั่นนะเครื่องมันคุมละ ตึ๊ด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 วิ่งอีกแล้ว แมรี่ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะวิ่งพลาดอยู่ อ่ะหิวให้หิวให้ เฮ้ยแต่แม่วัดเสาจะช่วยอ่ะปั่นดีกว่าไหม ไม่ต้องหิวแล้วไม่ต้องเสร็จเชื่อผม ปั่นเครื่องดีกว่าให้อ๋อมเขาดึง ถ้ามันวับมาค่อยวงแตก เสียกระจกมาวะ เฮ้ยเฉียวหัวเฉียวหัว เก้าสิบแล้ว เก้าเก้าเตรียมแล้วเตรียมแล้ว เตรียมแล้วเตรียมแล้ว เอ็ ประตูฝั่งนี้กำลังเปิดส่วนท่ออยู่สามไม้เอ้ยเออท่อสามไม้ตรงกลางแมป ผมอยู่สามไม้กลางแมปเลย ส่วนประตูฝั่งบ้านเล็กไม่มีใครเปิด ช่วยได้ป่าวเนี่ย น่ายากมันน่าจะแบบเฝ้าตาย ถ้ามัน teleport ไปผมก็วิ่งไปช่วยแล้วกัน โอ้ยากเลยประตูฝั่งนั้นอะ ยากเลย มันมันน่าจะคุมเก้าอี้แน่นๆแล้ว ผมก็จะเสกกระจกมา ทุกคนวิ่งเยอะชีวิตรอด เกิดตรงสะพานไปเต็นท์ ไม่น่าจะโดน hunter ตรงนี้มันไม่มาหรอก ตรงนี้ safe สุดในด่านสวนสนุกนะมั้ง เออฮันนู่นอะเกชาเดินไปตึกสองชั้น เกชา เอาแล้วเราไปไล่แบบว่าไล่ใส่เพื่ออย่างรู้ กับเกชา เสียนี่ด้วยนะเสียวิ่งไว คือแบบเพื่อนโดนตีหนึ่งครั้งคือตัวนี้วิ่งไวเลย แต่ว่าถ้าตัวนี้ไปเล่นหมดไปเป็นสองแสดงว่ามัน hunter อีกคนหนึ่งตีคนหนึ่งแล้วเราโดนไล่อยู่แล้วก็จะวิ่งไวมากๆเลยใช่ไหม ถ้าเกิดว่าจับไม่ได้รอดเลย โอ้ อาจจะต้องเข้าสอง ใส่สภาพแล้ว น่าจะดึงได้นะน่าจะไหวอยู่ ผมไม่ต้องไปหรอก เครื่องสะพานปั่นไปประมาณหกสิบเปอร์ เออมีคนมาซ้ำอยู่ ดึงได้ดึงได้สวย ทำจิตแล้วมาปั่นต่อให้ เดี๋ยวนี้ผมต้องตามแฟมละ ตีปิว ไอ้ไม่โดน ไป ตีจุกจุกตีจุกจุกเอ้ยจุกจุกไปดิ รอรอเล่นรถไฟได้นะถ้าเกิดวนไหวอะ ตีจุกจุกตีจุกจุก เอ้ยมาบังให้รอดบอกว่า ถ้ามีนกได้เล่นรถไฟได้เลยเนี่ย เอ้าไม่รอดแล้ว โอ้น่าจะแบบว่ารอ เอ้ามันอุ้มเราเทนเลยวะ จับนั่งสอง เจ๊งเลย โดนโซนได้เลยเครื่องเงี้ย โดนโซนได้เลยเครื่องเงี้ย วาย เอาบิงไปไหน เอ้ยไม่ถึง เออ ตีจุกจุกตีจุกจุก โอ้ยไม่รอดแล้วเมื่อกี้จะพับไม้ โดนนั่งลบสองเครื่องเป็นยังไงบ้าง เครื่องสถานการณ์ตอนนี้คือ คืออย่างไร กระเดียมแล้ว มันจะไม่กระทืบเครื่องใช่ไหมมันวางลูกตาไป แย่ละอ้ามต้องดึงแบบมีใช้มีใช่ไหม แล้วก็แบบไปจุดหนึ่งคน มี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  ต้องจุดอ่ะดึงเองจุดเอง อ้ามน่าจะตาย ผมให้นักบวชหญิงเปิดประตูเลยกัน ผมรอ สแตนบาย ตื้อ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 ซวยอยู่นั่นนักบวชหญิงคิมไทยัง โดนจริงด้วย อุ้มว่ะ อะไรเขาไม่อุ้มนี่คือมันน่าจะกลับมาทัน ดึงไม่ทันเฟสด้วย เคชาอยู่สะพานซ้าย เคชาน่าจะไปทางประตูนู้นว่ะ ถ้าอ้ำโดดอีกรอบหนึ่งก็ตายเลย เนี่ยไปไล่อ้ำจริงอะ อ้าววิ่งไวแล้วครับผมข้อดีของตัวนี้มาแล้วผมข้อดีของเรา ไปเลยไปเลยไปเลยเทน่าจะใกล้เทได้แล้วมั้ง รีบเปิดฮะ ถ้ามันเทไปทีคือตาย รอขึ้นรถไฟเลย เทมาได้เทมาได้ ไปแล้วไปแล้ว เสมอได้เสมอได้ เออเมื่อกี้คือข้อดีของตัวนี้เลยนะ แบบ โดนตีแล้ววิ่งไวอ่ะแบบเพื่อนโดนตีแล้ววิ่งไวมันทำให้เราโยกไปช่วยเพื่อนทัน อันนี้คือติด tier ได้เลยเนี่ยความสามารถอะไรนะ ค่อนข้างพลิกเกมระดับหนึ่งเลยฮะ